สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พบกับบ่าวเดอีกเช่นเคยพี่น้องนะครับผม วันนี้สิพาพี่พาน้องมาปล่อยนะครับ ว่าววงเดือนนะครับผม เนี่ย ขนาด 83 เซนนะครับผม ติดสนู 70 เซนพี่น้องนะครับผม มาชมว่าสิขึ้นบ่นะครับ ตอนนี้ลมกัดบ่ค่อยมีปานใดนะครับผม บางเว็นลมแฮงแฮงพี่น้อง มา เฮาไปลองเบิ่งว่าสิขึ้นบ่นะพี่น้อง ไป เชือกเฮาก็อยู่พุ่นนะครับผม คลิปก่อนนะ ไปพี่น้อง ไปครับพี่น้อง สนูเฮา 70 เซนนะครับผม ว่าว 83 ลมก็มีอยู่ครับ แต่บ่แฮงปานใด บ่คือหว่างเว็นนะครับ หว่างเว็นลมแฮงแฮง เชือกก็เตรียมไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วพี่น้อง บ่ไหวหนาว นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดขออนุญาตไปเอาเชือกก่อนนะครับผม แป๊บนึง วางไว้นี่ก่อนนะพี่น้อง บ่าวเดขออนุญาตมัดเข้าก่อนนะครับผม โอ้ หนาว ตอนนี้ครับ เวลา 4 โมงแลงนะครับ ของเกาหลีใต้ มาชมว่าสิเป็นจั่งใด มีลมบ่เนี่ย มาพี่น้องทดสอบกันครับ มาปล่อยกัน ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย ลมเบาครับ ลมค่อยนะครับ ลมเบาแฮงพี่น้อง แต่ว่าขึ้นได้อยู่นะครับ ขึ้นดีอยู่ เดี๋ยวก็ลงละ ลมบ่แฮงนะครับผม บ่มีลมส่งเลย ลมบ่แฮงนะครับผม ใกล้สิลงละ ต้องมาหาลมนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมง 4-5 โมงแล้วครับ รู้สึกว่าสิไปทางขวาหลายนะครับ พุ่นนะ ว้าวฮะ ขึ้นดีอยู่นะครับ ว่าวตัวนี้ โอ้ ลมเริ่มมาแล้ว นี่ครับว่าว ออกไปทางขวาหลายนะครับผม เดี๋ยวให้ลงก่อน เดี๋ยวสิเอาปรับใหม่นะครับ สนู 70 เซน ลั่นทุ่งนะครับผม แต่ว่าลมอยากเบา วงเดือน 83 เซนครับ น้องว่าวเฮานะครับ ออกซ้ายนะครับผม ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงก่อนนะครับ ไปพี่น้องไปแก้ก่อน แก้ใหม่นะครับผม ลงแล้ว พี่น้องแก้ใหม่แล้วครับ มาลองมันสิขึ้นบ่ เอียงบ่ ลมค่อยๆ ไป บ่ขึ้น ลมบ่มีแล้วพี่น้องนะครับ บ่าวเดก็สิได้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม สิเอาแต่ว่าวไปเชือกไว้นี่นะครับผม เอาไว้ทดสอบตัวใหม่ เอาไว้เล่นตัวใหม่นะพี่น้อง มาฮอดลมค่อยโพดพี่น้องนะครับผม ก็เลยขึ้นยาก ขึ้นบ่ได้นะครับ บ่มีลมเลย ตอนนี้นะครับผม วงเว้นลมแฮงๆ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาปล่อยว่าววงเดือนนะครับ ให้พี่น้องชมนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ